พี่ดาวเรืองนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณคุณรัตวดีนะครับขอบคุณมากๆครับ ถ้าเป็นสมมติว่า3กล่องตั้งสี่3กล่องมันก็จะเป็นตกกล่องละ 1,100 บาทนะครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าส่งปลายทาง แม่สีนวลเอาหรือยัง สดไส้เหรอ สดไส้เหรอ หมายถุง <coughs> โอ้หมายถึง บอสบอกวันนี้ส่งฟรีใช่ครับค่าส่งฟรียกเว้นปลายทาง ยกเว้นปลายทางนะแม่นะ ปลายทางมีค่าส่งนะจ๊ะ ขอความเด่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อุดร1เซตค่ะ คุณดาวเรือง คุณแม่พิรม สั่งซื้อแล้วจะส่ง ขอบคุณ คุณ กระแตปากวิเศษนะครับขอบคุณมากๆครับจะส่งแล้วนะครับ ฟรีค่าส่งใช่ไหม ใช่ครับวันนี้ฟรีค่าส่ง สำหรับคนที่โอนเข้ามานะครับแต่คนที่เก็บปลายทางก็คือมีค่าส่งนะจ๊ะ สั่งแล้วโอนแล้ว3เซตครับโอเคครับขอบคุณครับเรืองมากๆครับ อ่านถึงบอก ถึงที่ออกมั้งเนาะ ดาวเรืองหรือดาวรุ่ง ถ้าเอา2กล่อง เท่าไหร่ 2,400 ครับป๋าสมนึก เดี๋ยวให้เพิ่นตอบอันนั้นเป็นข้อความเลยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องสร้างเด้อมื้อนี้โปรโมชั่นสำหรับมื้อนี้เท่านั้นเด้อนี่ ห้อง เรียบๆเลยนะครับ สำหรับผู้ใดที่สนใจกล่องกิฟต์เซตนะครับกล่องบล็อกกล่องแดง